ชาวราศีตุลในปี สองห้าหกเก้า นี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอย่างไรกันบ้างนะคะ เรามาเช็คพลังงานความเป็นตัวตนของคุณกันก่อนเลยนะคะ สามใบแรกนะคะ ไพ่เมขลากับรามสูรนะคะ และใบที่สองไพ่ อัศรินลาโห ใบที่สามเป็นไพ่พระนารายณ์บรรทมสินธุ์ แต่ว่าใบตัดเป็นไพ่พระแม่โพธิ์ศพนะเออก็คือว่าพลังงานความเป็นตัวตนของคุณนะคะ ชาวราศีตุลก่อนหน้านี้เนาะอาจจะมีความรู้สึกเหนื่อยนะ เกี่ยวกับ ภาระหน้าที่ค่าใช้จ่าย หรือว่าการมีปัญหากับคนใกล้ตัว หรือคนที่เรารักก็แล้วแต่นะคะ ในชุดนี้ทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่าย แต่สุดท้ายแล้วเวลามีปัญหาค่ะ ก็เป็นคุณที่คอยแก้ปัญหา ชุดนี้ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ควรจะ พักผ่อนให้มากขึ้น หรือว่าหาเวลาจัดสมดุล ให้ลดความเครียดลงมาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาสุขภาพน่าจะมีในเรื่องของการหักโหมทำงานหนัก อ่า มีข้อควรระวังในเรื่องของสุขภาพ ควรจัดสมดุลให้ดีนะคะ ถ้าอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีตุลนะคะ ไพ่ท่านท้าวเวสสุวรรณ ถึงจะที่ผ่านมาเนาะ ถึงจะมีปัญหายังไงก็แล้วแต่ แต่ว่าตัวคุณเองค่ะ ยังเป็นคนที่มีความมั่นคง ในเรื่องของหน้าที่การงานการเงิน ความรับผิดชอบ เป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจน เป็นคนที่เสียสละทำงานหนักเพื่อครอบครัว เพื่อคนที่คุณรัก อ่า แต่ว่าคนใกล้ตัวนะคะ บางทีก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจคุณสักเท่าไหร่ ในเรื่องของการทำหน้าที่นะคะ อ่า ทำให้ บางเรื่องที่ตั้งใจไว้เนี่ย มันอาจจะยังไปไม่สุด อ่า แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ด้วยความขยันความมุ่งมั่น การเสียสละตนของคุณนะคะ มันนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จความมั่นคง เป็นพื้นฐานในเรื่องของการเงินและการใช้ชีวิต แต่ณตอนนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าในเรื่องของความมั่นคงอะค่ะ คุณ คุณเชื่อว่ามันยังไปได้มากกว่านี้ ในเรื่องของการเงินยังทำได้มากกว่านี้ ในเรื่องของความสำเร็จมันยังทำได้มากกว่านี้ เอ่อ ในเรื่องของการงานนะคะ ในปี สองห้าหกเก้า นี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอย่างไร สำหรับชาวราศีตุล ไพ่พระวิษณุกรรมจะได้บุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรือสร้างผลงานที่โดดเด่นนะคะ ไพ่ใบที่สอง ไพ่พญายมราช เป็นการสิ้นสุด สิ้นสุดงานเดิมๆค่ะ เป็นการจบที่เริ่มต้นใหม่ อะไรที่คุณเคยทำแล้วรู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์ มันบั่นทอนสุขภาพ มันบั่นทอนจิตใจของคุณนะคะ มันถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจ แล้วคุณก็ได้ตัดสินใจแล้วอย่างชัดเจน คุณเลือกอิสระ คุณเลือกอิสรภาพ คุณเลือกความสุข คุณกล้า คุณกล้าที่จะบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ถ้าที่ผ่านมาได้แต่คิดยังไม่ได้ลงมือทำนะตอนเนี้ยวาระสุดท้ายที่ถามถึงอะค่ะ จะต้องทำอะไรก็คือทำและลุยและทำแน่และอย่างเงี้ย ได้เริ่มต้นใหม่แน่ๆค่ะในปี สองห้าหกเก้า นี้นะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ทำธุรกิจหรืออาชีพอิสระส่วนตัวที่บ้าน รวมถึงการค้าการขายงานออนไลน์ การสร้างตัวตน โดดเด่นมากในเรื่องของสินค้าและบริการนะคะ แต่ว่าไม่ได้เน้นในเรื่องของการลงทุนสูง อาจจะเป็นเรื่องของการเป็นนายหน้า การค้าการขาย การทำธุรกิจอยู่ที่บ้าน แล้วมีความสุขอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าหลักๆเลยคุณต้องการปลดล็อกความทุกข์ ต้องการ ต้องการงานที่แบบคุณรู้สึกว่ามัน มันทำแล้วมัน มัน มันต้องสิ้นสุดสักทีในเรื่องของความทุกข์ทรมานใจหรืออะไรที่มันไม่ตอบโจทย์อ่ะ อ่า มัน มันเป็นวาระสุดท้ายที่ถามถึงแล้วที่คุณอยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ คุณอยากจะบุกเบิกอะไร คุณอยากจะค้าขายอะไร แต่ที่สำคัญนะคะ มันต้องสอดคล้องกับการแก้ปัญหาในเรื่องของความทุกข์และทำให้คุณมีความสุข ทีนี้สาธกาจะจับขยายเพิ่มนะคะ ชาวราศีตุล ในเรื่องของการงานคุณจะได้ทำสิ่งที่คุณรักทำและมีความสุขและประสบความสำเร็จอย่างที่คุณคาดหวังไว้ไหม ไพ่พระอินทร์ เป็นไพ่ประสบความสำเร็จอย่างสูงค่ะ อ่า คุณจะสามารถแก้ปัญหาได้ เรียนรู้บริหารและจัดการได้เป็นอย่างดีค่ะ และไพ่เทพพระอังคารนะคะ คุณคือนักรบ บุกบู๊ลุยทุกรูปแบบและได้ลุยไปแล้วด้วยค่ะ ลุยไปแบบเริ่มต้นอย่างถูกทางด้วยค่ะ แล้วจุดเด่นของคุณคือขยันมุ่งมั่นอดทน แล้วตัวคุณเองเนี่ยนะ เป็นคนที่แบบว่าทำอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ยต้องรู้ลึกรู้จริงเนาะ คาดหวังความสมบูรณ์แบบ ถ้างานออกมาไม่ดีอ่ะปล่อยวางไม่ได้ แล้วการที่คุณเป็นคนแบบนี้แหละ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ เป็นปีแห่งความสำเร็จ เป็นปีแห่งความมุ่งมั่น เป็นปีแห่งความสมบูรณ์แบบในเรื่องของการเงิน โดยเฉพาะช่องทางที่เกี่ยวข้องกับสื่อเทคโนโลยีงานออนไลน์ทุกรูปแบบ ดีหมดเลย แต่ว่าหลักๆในชุดนี้เนาะ ชุดก่อนหน้านี้อย่างที่สาธกาบอกอะ มันไม่ได้เน้นในเรื่องของการใช้เงินลงทุนสูง แต่ว่ามันเน้นในเรื่องของการพัฒนาความรู้ อ่า การต่อยอดความรู้หรือประสบการณ์เดิมที่คุณมีอยู่แล้วอะค่ะ แล้วต่อยอดให้มันมั่นคงและประสบความสำเร็จ และเป็นปีแห่งความสำเร็จจริงๆด้วยค่ะ ไพ่พระอินทร์ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะสำหรับในเรื่องของการงานนะเอ่อดีในเรื่องของการพัฒนาตนเอง การแก้ปัญหาอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับการการสอนเหน็ดเหนื่อยกับการบริหารจัดการเหนื่อยกับการแก้ปัญหาให้กับผู้คนหรือลูกน้องบริวารเหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จ การเงินก็ยังจัดว่ามั่นคงค่ะ แล้วเชื่อว่าหลายท่านได้ลุยไปแล้ว แล้วลุยแบบถูกทางด้วย การเงินในปีหกเก้านะคะ เทพธิดาพระจันทร์ค่ะ เป็นปีแห่งการเฉลิมฉลองค่ะ หมายถึงความสำเร็จในเรื่องของการเงินค่ะ และชุดนี้ยังโดดเด่นในเรื่องของสินค้าที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงาม อาหารเครื่องดื่มสัตว์เลี้ยงดอกไม้นะคะ งานบริการต่างๆ การค้าการขายงานออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่น การเงินก็ยังเป็นปีแห่งความสำเร็จค่ะ การเฉลิมฉลองและนี่ไง ดาวพระเกตมงคล อ่า วาระบุญส่งผลค่ะ ความ ความสำเร็จไม่ได้มาจากความฟุกค่ะ มาจากความขยันมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง ทำอย่างมีหลักการ ทำแบบคนมีความรู้ รู้ลึกรู้จริง แม้ว่าประสบการณ์ยังน้อยกับเรื่องบางเรื่องนะคะ แต่คุณเป็นคนที่แบบกล้าเรียนรู้อะไรใหม่ๆ โดยเฉพาะในเรื่องของสื่อเทคโนโลยีเนาะ อ่า มันทำให้คุณโดดเด่นและการเงินเนี่ยก็จัดว่าประสบความสำเร็จค่ะ ไพ่เทพธิดาพระจันทร์เป็น เป็นไพ่ที่โดดเด่นในเรื่องของการสื่อสาร การค้าการขายงานบริการ และที่สำคัญเป็นไพ่เฉลิมฉลอง เราถามว่าการเงินของคุณ คุณจะได้แบบได้ผลลัพธ์จากรายได้ที่แบบทำในสิ่งที่คุณรักแล้วมีความสุขไหม มีการเงินที่ดีไหม มีการเงินที่ดีมากๆเลยค่ะ แม้ว่าบางอย่างเนาะมันเป็นการบุกเบิกเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ แต่กล้าที่จะเรียนรู้พัฒนาตนเองได้เป็นอย่างดี แล้วนำมาซึ่งความสำเร็จในเรื่องของการเงินค่ะ สำหรับคนโสดความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีตุล ไพ่พระแม่ปรวตีอุ้มพระพิฆเนศนะคะ ไพ่เทพพระอาทิตย์ และใบสรุปเป็นไพ่พระพิฆเนศทรงหนูนะคะ ในชุดนี้ในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดอาจจะไม่ได้สามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเองนะคะ อาจจะมีในเรื่องของผู้ใหญ่ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ถ้าคุณเป็น คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะแล้วคุณโสด มันหมายถึงการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่เนี่ยค่ะ เทพพระอาทิตย์ คุณมีโอกาสจะได้เจอความรักครั้งใหม่ที่ดี เขาจะรักคุณแล้วก็รักลูกของคุณด้วย แต่ถ้าคุณเป็นลูก คุณยังไม่มีบุตร แล้วคุณผูกพันกับคุณแม่ของคุณมากเป็นพิเศษอะค่ะ เขาจะรักคุณแล้วก็รักครอบครัวของคุณด้วย แล้วก็จะเข้าทางในเรื่องของความรักที่จะต้องมีในเรื่องของการได้รับความเห็นชอบจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ พระพิฆเนศทรงหนูอาจจะได้เจอกันจากเรื่องงานนะคะ อาจจะได้เจอกันจากเรื่องงาน มีโอกาสได้เจอคนที่เก่ง ให้เกียรติซึ่งกันและกัน เข้ามาในชีวิตเพื่อส่งเสริมซึ่งกันและกัน ความรักถ้าได้เริ่มต้นแล้วค่ะ มีโอกาสจะไปได้ไกล มีความสุข บางท่านอาจจะต่อยอดไปถึงครอบครัว หรือการการแต่งงานมีบุตรร่วมกันเลยก็ได้นะคะ ในชุดนี้นะคะ เอ่อพลังงานของเจ้าที่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ชาวราศีตุล ไพ่ใบแรกไพ่พระพิรุณสายฝนนะคะ ใบที่สองไพ่พระรามแผงสอน และใบสรุปคือดาวพระเกต ดาวพระเกตมงคลขึ้นมาสองครั้งแล้วค่ะ พลังงานของเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ในเรื่องของรายได้นะคะ ช่องทางการเงินหรือการสร้างตัวตนในโลกออนไลน์นะคะ การสร้างผลงานใหม่ๆ บางท่านอาจจะโดดเด่นในเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับลิขสิทธิ์ทางปัญญา จะมีความโดดเด่น แล้วก็อาจจะสะดุดติดขัดในช่วงเริ่มต้นนะคะ ช่วงที่ผลงานหรือสินค้าและบริการของคุณเนี่ย มันยังไม่ได้ออกสู่สาธารณะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผลงานสินค้าและบริการของคุณออกสู่สาธารณะนะคะ ขอให้เป้าหมายชัดเจนค่ะ เป็นช่วงวาระบุญส่งผลนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้คุณจะประสบความสำเร็จ แล้วก็การบุกเบิกเริ่มต้นในครั้งนี้นะคะ จะนำมาซึ่งรายได้ที่ไหลมาเทมาตลอดไม่ขาดสาย บางท่านเคารพนับถือพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ หรือบางท่านก็มีการเดินทางไกลนะคะ เพื่อไปกราบไหว้สักการะขอพรจากท่านนะคะ ในชุดนี้นะคะ ลูกหลานพญานาคสายพญานาคนะคะ สิ่งที่คุณขอพรไว้ไว้ สิ่งที่คุณขอพรไว้นะคะ สิ่งที่คุณบอกกล่าว สิ่งที่คุณอธิษฐาน ท่านรับรู้และความสำเร็จนั้นเนี่ย มันไม่ได้มาจากการขอพรอย่างเดียวค่ะ มันมาจากความเป็นตัวตนของคุณ ความรู้ของคุณและสติปัญญาความสามารถ และบทสรุปคือการลงมือทำ อ่ะคำว่าวาระบุญส่งผลเนี่ยคือคุณได้ในสิ่งที่คุณคู่ควรค่ะ เพราะว่าคุณขอในสิ่งที่ไม่เกินจริง อ่า เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ขอพรไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อ่า โดยเฉพาะ อ่า สายพญานาคนะคะ พรที่คุณขอไว้อ่ะ จะสำลิดผลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคู่รักสายพญานาค คู่รักสายบุญนะคะ หรือว่าคู่อุปถัมภ์หรือรายได้ช่องทางการเงินนะคะ ที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณและครอบครัวมีความร่มเย็นเป็นสุข คุณจะได้ในสิ่งที่คุณอธิษฐานร้องขอนะคะ คุณจะสมปรารถนา แต่ว่าอย่างที่บอกแหละ มันไม่ใช่ว่าเป็นในเรื่องของการบนบานศาลกล่าวอย่างเดียว สิ่งที่ไพ่สื่อสารคือมันมาจากความเป็นตัวตนของคุณนี่แหละ พระรามแผงสอน เพราะคุณเป็นคนที่มุ่งมั่น ทำอะไรมีเป้าหมายชัดเจน เพราะฉะนั้นความสำเร็จหรือคำอธิษฐานสิ่งที่คุณขอค่ะ มันไม่เกินจริงเลย ก็บทสรุปนะคะ ของชาวราศีตุลนะคะ เรื่องสำคัญที่คุณควรรู้นะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ ในปี สองห้าหกเก้า นี้ ไพ่ดาวพระเกตมงคล สามครั้งแล้วค่ะ ออกมาตอกย้ำนะคะ หลายท่านน่าจะเคารพนับถือ เอ่อ ครูบาอาจารย์สายพญานาคนะคะรวมถึงพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะคะเป็นช่วงวาระบุญส่งผลนะคะถ้าในเรื่องของการงานสาธกาเชื่อว่าอาจจะเป็นเวลาแห่งการสร้างตัวตนนะคะแต่ถ้าใครที่แบบคิดมากคิดแล้วคิดอีกคิดช้าแล้วไม่ลงมือทำมันจะไม่เป็นไปตามนั้นนะคะเพราะฉะนั้นคำว่าวาระบุญส่งผลคือจากชุดที่แล้วคุณต้องเป้าหมายชัดเจนคิดแล้วลงมือทำอ่ะสิ่งที่คุณคาดหวังมันจึงจะสำเร็จเพราะว่ามันสำเร็จตามเหตุตามผลค่ะตามการพัฒนาตัวเองตามความรู้ตามความสามารถตามสติปัญญา ใบตัดคือไพ่เทพพระพฤหัสบดีความสำเร็จไม่ได้มาจากความฟุกค่ะความสำเร็จมาจากการคิดวิเคราะห์การวางแผนที่ดีการพัฒนาตนเองการเรียนรู้และต่อยอดและลงมือทำแม้ว่าประสบการณ์ยังใหม่นะคะแต่ขอให้คุณมั่นใจในตัวเองขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในความรู้ความสามารถมีความศรัทธาต่อตนเองนะคะแล้วที่สำคัญเลยนะคะอย่างที่บอกความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าคุณไม่ลงมือทำค่ะขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีตุลทุกท่านนะคะสำหรับหลายๆท่านนะคะที่บุกเบิกเริ่มต้นไปแล้วนะคะเป็นปีแห่งความสำเร็จเป็นปีแห่งความรุ่งโรจน์นะคะแล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของสัมมาชีพหน้าที่การงานรวมถึงชีวิตรักชีวิตคู่ที่จะเข้ามาในปีสองห้าหกเก้านี้ด้วยค่ะหากใครมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนะคะถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อทักข้อมูลหน้าโปรไฟล์นี้ได้เลยค่ะวันนี้สวัสดีค่ะสาธกาพรหมญาณค่ะไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ